กินข้าวกับปลาหวานปลาทู ใครเนี่ย ใกล้จะถึงชามปลาทูแล้วนะ เนี่ย เนี่ย ใกล้ถึงชามปลาทูแล้วนะ หืม เนี่ย เนี่ย ไม่ถึงคืบเนี่ย ใกล้แล้วนะ ใกล้ถึงชามปลาทูพี่โฟนแล้วนะ
โอ้ย อยากหิวปลาทูมั่งเลยนะหิวปลาทูเยอะแยะเลยใช่ไหม หิวปลาทูเหรอหนูก็หิวปลาทูเหมือนกันมันหอมยั่วๆเลยลูกหอมยั่วๆเลยนะ อืมหอมยั่วๆเลยวันนี้กินทั้งล่าง โอ้ยหอมยั่วๆเลยนะอืม ขอมือก่อนขอมือก่อนเร็ว โอ้โหเก่งจังเลยนะขอข้างนี้ได้ไหม โอ้โหขอข้างนี้ข้างนี้ โอ้โหเก่งที่สุดเลย โชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าช่วยๆหน่อยโชว์หน้าช่วยๆหน่อยโอ้โห คนสวย โอ้ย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  คนสวยนะคนสวยอยากกินปลาทูด้วยจังเลยว่างานเถอะปลา